สำหรับสามกีบโง่ๆที่ชอบหาวาทกรรมโง่ๆมาครอบหัวตัวเองพวกคนพวกนี้หาความรู้ไม่ได้หากหาความรู้จริงๆจะกลายเป็นสลิ่ม คนพวกนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องคอยคิดค้นวาทกรรมโง่ๆเพื่อจะหลอกลวงพวกเดียวกันให้โง่ต่อไป ล่าสุดมันบอกว่าแผ่นดินนี้ไม่ใช่ของกษัตริย์เพราะมันไปดูโฉนดที่ดินของมันแล้วไม่มีชื่อกษัตริย์แต่เป็นชื่อของมัน มันก็เลยใช้วาทกรรมโง่ๆนี้มาอ้างว่าแผ่นดินนี้ประชาชนใหญ่สุดเพราะแผ่นดินนี้เป็นของประชาชน เป็นอำนาจของประชาชน ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โคตรโง่เอ้ย สิ่งที่ทำให้แผ่นกระดาษโฉนดที่มึงถืออยู่นั่นนะแตกต่างออกไปจากกระดาษชำระตูดก็ตรงที่มันมีตราครุฑไอ้ควาย ถ้าขาดตราครุฑไปถ้ามึงไม่เชื่อมึงก็หยิบโฉนดใบเดิมมานะมึงก็ตัดส่วนบนที่มีตราครุฑออกไปเลยถ้ามึงไม่ชอบกษัตริย์มึงก็ตัดตราครุฑออกไปเลยแล้วทีนี้มึงก็เอาแผ่นที่ไม่มีตราครุฑเนี่ยไปขายดูสิมันขายได้ไหมมึงโอนดูสิมึงโอนได้ไหม ไอ้สามกีบโง่เอ้ยในหลวงเขาไม่เคยถือตัวเป็นเจ้าของที่ที่ดินไม่เคยถือตัวเป็นเจ้าของประเทศ ประเทศกลายเป็นของรัฐบาลเป็นของรัฐเป็นของประชาธิปไตยไปแล้วตั้งนานตั้งแปดสิบเก้าสิบปีมาแล้วรัฐธรรมนูญก็ส่งที่ดินมอบให้มึงไปแล้ว แต่ถ้าในที่ดินของมึง ที่เป็นของมึงร้อยเปอร์เซ็นต์มึงดันไปเจอขุดบ่อทองบ่อเงินบ่อทองบ่อน้ำมันมึงคิดว่ามึงจะรวยเหรอเปล่า อยู่ๆปุ๊บ ใบโฉนดที่มึงถืออยู่นั่นน่ะไม่มีความหมายใดๆเลยเพราะจะกลายเป็นทรัพยากรของชาติทันทีเลยบ่อน้ำมันบ่อทองบ่อเงินบ่ออะไรก็ได้ที่มีมูลค่ามหาศาลที่มึงขุดเจอแล้วก็คิดว่า กูเจอของดีกูจะรวยเละเทะแล้วเปล่ารัฐจะเข้ามายึดครองทันทีแล้วก็ให้สัมปทานกับนายทุนทันที แล้วนายทุนก็จะมายึดครองที่ดินของมึงไม่ว่ามึงจะคัดค้านขนาดไหน นี่คือระบอบประชาธิปไตยของจริง นี่คือระบอบเผด็จการของจริงนั่นก็คืออำนาจรัฐไม่ใช่ในหลวง ในหลวงท่านมีแต่จะคิดค้นวิเคราะห์แล้วก็สืบทอดวิธีการที่จะสร้างความร่ำรวยมั่นคงให้กับผู้ถือครองโฉนดต่างหากนั่นคือที่มาของโครงการพระราชดำริต่างๆ